สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โจทย์ข้อ สิบเก้า นะครับ บอกว่ากรวยกลมอันหนึ่งนะครับ มีรัศมี สี่ นิ้ว สูง สาม นิ้ว นำไปตักน้ำใส่ขันครึ่งทรงกลมนะครับ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง ฟุต ถามว่าตักกี่ครั้งนะครับ จึงจะเต็มพอดีนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือจะต้องแบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอนนะครับ ขั้นแรกก็คือต้องพยายามหาปริมาตรของกรวยก่อนนะครับ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งก็คือหาปริมาตรของขันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปริมาตรของกรวยตั้ง ของขันตั้งนะครับ โทษที หารด้วยปริมาตรของกรวยนะครับ ก็ได้จำนวนครั้งออกมานะครับ เพราะนั้นขั้นแรกเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของกรวยนะครับ เราลองมาใส่ข้อมูลก่อน โจทย์บอกว่ากรวยอันนี้มีรัศมีเท่ากับ สี่ นิ้วนะครับ ส่วนสูงนะครับ เท่ากับ สาม นิ้ว ขันน้ำนะครับ เป็นขันครึ่งทรงกลมนะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ หนึ่ง ฟุต เพราะฉะนั้นรัศมีของขันก็จะเท่ากับครึ่งฟุตนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองฟุต ครึ่งฟุตก็จะเท่ากับ หก นิ้วนั่นเองนะครับ เป็นหน่วยให้เป็นนิ้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าขั้นแรกหาปริมาตรของกรวยนะครับ สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ คูณพาย r กำลังสองคูณอยู่กับ h นะครับ โดยที่ r คือรัศมีฐานของกรวยนะครับ h คือส่วนสูงของกรวย ก็คือจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับพายคูณอยู่กับสี่ยกกำลังสองแล้วก็คูณอยู่กับสามซึ่งได้เท่ากับ สิบหก พายนะครับคำนวณค่าออกมา เสร็จแล้วถัดมาหาปริมาตรขันนะครับ ปริมาตรขันนะครับ เนื่องจากขันเป็นรูปครึ่งทรงกลมนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของปริมาตรของทรงกลมนะครับ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณปริมาตรของทรงกลมนะครับ ก็คือเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม r ในที่นี้คือรัศมีของทรงกลมนะครับ ซึ่งจากโจทย์ก็คือหกนะครับ หกยกกำลังสามคำนวณค่าตรงนี้ออกมานะครับ ได้คำตอบออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พายนะครับ ทีนี้เราอยากหาจำนวนครั้งนะครับ ที่เราตักน้ำโดยใช้กรวยกลมตัก แล้วก็ตักใส่ขันนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาปริมาตรขันตั้ง หารด้วย ปริมาตรกรวยนะครับ ก็จะได้เป็นจำนวนครั้งออกมานะครับ ซึ่งในที่นี้ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่พายตั้ง หารด้วย สิบหกพาย นะครับ พายตัดกับพายหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หารสิบหกได้เก้านะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเท่ากับเก้าครั้งนะครับ จึงจะเต็มขันพอดี ดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สองครับ